ทุกคนคิดว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ได้นานแค่ไหน ถ้าเราใช้พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง ลองจินตนาการว่าในวันหนึ่ง ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟฟ้า หรืออากาศที่เราหายใจเต็มไปด้วยมลพิษ ทุกคนคิดว่าจะเป็นอย่างไร พวกเราจะช่วยกันอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีการต่างๆ ดังนี้ การอนุรักษ์พลังงาน หมายถึงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัด เพื่อลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น ซึ่งเป็นวิธีการสำคัญในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติและค่าใช้จ่าย แนวทางการอนุรักษ์พลังงานมีหลายด้าน เช่นการอนุรักษ์พลังงานในครัวเรือน การอนุรักษ์พลังงานในสถานประกอบการและสำนักงาน การอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรม การอนุรักษ์พลังงานในภาคการขนส่ง การอนุรักษ์พลังงานในภาคการเกษตร การอนุรักษ์ทรัพยากรหมายถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เพื่อให้สามารถคงอยู่และใช้ประโยชน์ได้ในระยะยาว การอนุรักษ์ทรัพยากรมีความสำคัญ เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติมีจำกัด และหากเราใช้ทรัพยากรเหล่านี้อย่างไม่ระมัดระวัง อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของคนรุ่นต่อไป การจัดการสิ่งแวดล้อม environmental management หมายถึงกระบวนการและกิจกรรมต่างๆ ที่มุ่งเน้นการดูแลรักษา และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม เพื่อป้องกันหรือลดผลกระทบที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ การจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติ คุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของมนุษย์